สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ จับ 2 โจ๋ถีบจักรยานยนต์ชิงไอโฟนสาวเชียร์เบียร์เจ้าหน้าที่ตามรวบตัวหลังหนีกบดานต่างอำเภอนะครับ เมื่อเวลา 02.00 น. วันที่ 17 ตุลาคม 58 นะครับพันตำรวจวิทูรศรีชายนายร้อยเวรสภ.เมืองอุดรธานีนะครับรับแจ้งเหตุชิงทรัพย์ที่บริเวณปากซอยขันติรักษ์ ใกล้อู่ประจักษ์ยนต์นะครับถนนประชาสันติตำบลหมากแข้งจึงได้รายงานผู้บังคับบัญชาทราบ และ ชุดสืบสวนจำนวนหนึ่งรุดไปตรวจสอบนะครับ ที่เกิดเหตุพบผู้เสียหายทราบชื่อนางสาวณัฐธิดาภูผิวผานะครับอายุ 25 ปีอยู่ในชุดสาวเชียร์เบียร์ยี่ห้อหนึ่งครับ ได้รับบาดเจ็บที่มือและแขนจากรถจักรยานยนต์ล้มสอบสวนนางสาวณัฐธิดาให้การว่าตนทำงานเป็นพนักงาน เชียร์เบียร์ ช่วงนี้ประจำอยู่ที่ผับเยลโล่เบิร์ดนะครับโรงแรมเจริญโฮเทล หลังเลิกงานประมาณ 1:30 น.นะครับก็ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับ หอพักรามินเพลสนะครับในซอยขันติรักษ์ 1ระหว่างทางได้แวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อพอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุช่วงนั้นเกือบ 2:00 น.ครับเปลี่ยวมากไม่มีคนขับรถผ่านนะครับ คนร้ายเป็นชาย2คนสวมหมวกกันน็อกขับรถจักรยานยนต์แบบหญิงตามประกบ แล้วคนขับตะโกนว่าให้ถีบเลยนะครับ แล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์จนเสียหลัก ล้มลงข้างทางคนร้ายชิงเอากระเป๋าสะพายไปได้ พร้อมทรัพย์สินในกระเป๋ามีเงิน200 บาทนะครับโทรศัพท์มือถือ iPhone 4S 1 เครื่อง เอกสารบัตรเครดิตบัตร ATM ประมาณ8ใบครับ หลังก่อเหตุคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวไปทางถนนประชาสันติ ออกถนนรอบเมืองครับมุ่งหน้าไปทางบายพาสขอนแก่น ชุดสืบสวนได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณเส้นทางที่คนร้ายขี่ติดตามผู้เสียหายนะครับกระทั่งพบผู้ต้องสงสัยเป็นชายวัยรุ่น2คนรูปร่างท้วมอีกคนรูปร่างผอมนะครับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีแดงดำนะครับมีตะแกรงหน้าสีดำ จอดดักรอผู้เสียหายแล้ว ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบผู้เสียหายไปจากนั้นจึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนีและพบว่า คนร้ายทั้งสองคนขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้า ไปตามถนนมิตรภาพอุดรขอนแก่นครับไปทางอำเภอหนองแสงนะครับ ต่อมาเวลา 14.00 น.นะครับของวันเดียวกันชุดสืบสวนนำโดยพันตำรวจโทชาญณรงค์มากพิสุทธิ์นะครับรองผู้กำกับการสืบสวนพร้อมด้วย พันตำรวจตรีอาทิตย์จันทานะครับ สารวัตรสืบสวนนำกำลังชุดสืบสวนออกติดตามคนร้ายไปตามเส้นทางหลบหนีกระทั่งพบผู้ต้องสงสัยเป็นชายวัยรุ่น2คนนะครับ หลบซ่อนตัวอยู่ในเขตอำเภอหนองแสงคนแรกรูปร่างท้วมเมื่อ ทราบชื่อคือนายหนุ่ยอายุ 22 ปีนะครับและนายปุ้ยอายุ 18 ปีนะครับชาวบ้านทับกุงตำบลทับกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับพร้อมรถจักรยาน Honda Wave สีแดงดำไม่ติด แผ่นป้ายทะเบียนนะครับตรงตามที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะครับ พร้อมโทรศัพท์มือถือ iPhone 4S ของนางสาวณัฐธิดาผู้เสียหายก่อนจะคุมตัวไปสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องสงสัยให้การรับสารภาพนะครับว่ากระชากกระเป๋าเหยื่อมาแล้วหลายครั้งในพื้นที่นะครับ อำเภอหนองแสงอำเภอเมือง อุดรธานีนะครับ โดยชุดสืบสวนระบุว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสองรายนี้ก่อเหตุชิงทรัพย์ด้วยการถีบรถ จักรยานยนต์เหยื่อหญิงสาวมาแล้วหลายรายในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ หลังก่อเหตุได้หลบหนีไปกบดานที่ต่างอำเภอ และเจ้าที่ ตรวจสอบประวัติของทั้งสองคน พบก่อเหตุลักทรัพย์มาแล้วหลายพื้นที่นะครับอยู่ระหว่าง การสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับ